ช่วงนี้หัวใจมันด้าน ไม่กลัวเจ็บ พร้อมลุย จีบใครก็ได้ ไม่มีแผน ไม่มี plan ชอบก็คุย ไม่ชอบก็ไป ไม่คิดเยอะนะ ชาวราศีพฤษภเดือนมีนา 2568 มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ ความรักเป็นไงไม่รู้หรอก แต่ที่รู้ๆขอลองก่อน เจอคนที่ใช่ก็ไฟเลย คนเป็นโสดก็อาจจะเจอคนที่ใช่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ ใครที่กำลัง move on อกหักมาก็ไม่เป็นไร โลกยังมีคนอีกเป็นล้านก็ไปต่อดิ กลัวอะไร มันจะเป็นอารมณ์แบบกล้าได้กล้าเสียช่วงนี้นะ เป็นรักแบบไม่คาดหวังคุยกันแบบชิลๆไม่ได้คาดหวังอะไร เป็นอะไรก็เป็นนะ เป็นพลังงานของคนที่รักแบบไร้กฎเกณฑ์ ไม่ยึดติดไม่กลัวเจ็บแค่สนุกไปกับปัจจุบันก็แค่นั้นเอง อารมณ์เดือนมีนาจะเป็นประมาณนี้ สถานการณ์คนมีคู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ บางทีมันเป็นอารมณ์ของการเบื่อที่จะรอ รอหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ตอนนี้เหมือนรอมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน มันมีความรู้สึกว่าไม่เอาละก็ปล่อยมันอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทนอะไรอีกต่อไป เคยพยายาม เคยยอมให้กับความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้เหมือนยอมมาตลอด ยอมแล้วได้อะไร มันจะมีคำถามพวกนี้เกิดขึ้น คือมองอะไรแบบเดิมๆ หาทางออกมันก็ไม่เจอ คือคิดแต่เรื่องเก่ามองข้ามปัญหามาในอีกมุมนึงก็เป็นแบบนี้มาตลอด ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง แก้ตรงไหน มันมีความรู้สึกเหมือน เฮ้ย ฉันโคตรเสียเวลา เสียเวลาไปเยอะแล้วแถมไม่ได้อะไรอีกต่างหากนะ ฝืนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ฝืนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ work แต่ก็ยังอยู่ในความเคยชินเลิกก็ไม่เลิก คบก็ไม่ค่อยมีความสุข นี่เราทำอะไรอยู่ มันจะมีคำถามพวกนี้อยู่ในใจ จะหยุดรอหรืออดทนหรือเสียเวลา มันเป็นช่วงที่อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ในของความรักนะ ก็เลยถามว่าตัดสินใจเลยได้ไหมก็ไม่นะ แต่ก็ใช้ชีวิตของเราไป ยังไม่ได้โฟกัสความรักสักเท่าไหร่ ช่วงนี้จะเน้นแค่เรื่องความสุข เน้นเรื่องความสุขความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับความสัมพันธ์เป็นสายชิลสายเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อด้วยนะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกตอนนี้เป็นเพื่อนกันเรารู้สึกหวั่นไหวกับคนรอบข้างนะ อาจจะเฮ้ยเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า เป็นลักษณะของเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ หรืออาจจะมีความรักแบบกิ๊กกักเข้ามา ไม่ผูกพันแต่แปะป้ายสถานะโสดนะ เน้นความสุขอะค่ะ มีตัวเลือกมี option ก็เป็นคนดีนะ คนนี้ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็คุยค่ะ รวมถึงอาจจะมีการ return ของรักเก่าในวงการเพื่อนด้วย ลองดู เราไม่ได้เน้นอะไรเยอะค่ะ ช่วงนี้ขอฉันมีความสุขก็พอ happy อิสระ แล้วก็อาจจะมีรักซ้อนแบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ หรือรักแบบไม่รีบร้อน friend benefit มาเต็มนะสำหรับชาวราศีพฤษภทีนี้มาถามว่าเราจะสนุกไปวันๆเลยเหรอไม่คิดอะไรเลยเหรอเปล่า คือมันเป็นแค่ช่วงอารมณ์หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันจะไม่โง่อีกต่อไป เมื่อก่อนฉันโดนหลอก ฉันโดนทำให้เจ็บมาก่อน แต่ตอนนี้เหมือนฉลาดขึ้นจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกเราอีกแล้ว เมื่อก่อนเราเป็นเหยื่อ ตอนนี้ขอเป็นผู้ล่าบ้าง จะใช้สมอง นำจะไม่ใช้หัวใจนำแบบเมื่อก่อนแล้ว รู้ว่าการรักใครสักคนมันมีเหตุผล ไม่ใช่แค่หวั่นไหวไปวันๆ ถ้าไม่ชัดเจนก็จะไม่เสียเวลา แบบฉันโอเคกับการที่ฉันอยู่คนเดียวไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร ขออยู่แบบสงบสงบดีกว่าไปคบใครแล้วปวดหัว ชีวิตฉันมันต้องดีขึ้น ไม่ต้องการความรักที่มาเป็นปัญหา ตัดจบแบบไม่ต้องลังเลเลยตอนนี้นะ ใครมาแบบงี่เง่าใส่คือพร้อมจบนะ ลาก่อนบ๊ายบาย ไม่อยากเสียเวลาต่อ ไม่อินกับอะไรที่มันไร้สาระนะ ตอนนี้ถ้าเธอดราม่ามาพอ stop เลยหยุดนะ เราพร้อมหยุดเลย ไม่ชอบความรักที่มันมีแต่เรื่องดราม่าหรือเอามาเล่นเกมกับความรู้สึกอย่ามาเล่นกับฉันเลย ฉันไม่จริงจัง แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาด้วย ช่วงนี้เอาจริง ขอสรุปให้เป็น2แบบนะ เอาคนโสดก่อน คนโสดคือ ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปก่อน เป็นเพื่อนไปก่อน แต่มันเหมือนกับว่าอยู่ๆก็มีโมเมนต์ที่อยากพิเศษบ้างแหละ แต่ก็ใช้ชีวิตให้ happy แต่ในใจก็มีแอบคิดบ้าง มีคนคุย แต่ก็ไม่พร้อมจริงจัง กลัวโดนหลอก หรือว่าอาจจะคิดเยอะไปเอง เป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายขอเป็นตัวเองดีกว่า อยากทำอะไรก็ทำ โฟกัสที่ตัวเองแล้วกัน แล้วเขาจะอยู่ก็อยู่ ถ้าเขาจะไปก็ไม่วิ่งตามเช่นกัน ขอแค่ฉัน happy ไว้ก่อน เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง เราจะคิดแบบนี้ ส่วนคนมีคู่ตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงก็รักกันดี ไปกินข้าว ไปใช้ชีวิตร่วมกัน แต่บางครั้งมันมองโลกกันคนละมุมคนละแบบ บางทีเราก็อินกับความสัมพันธ์ที่จริงจัง ส่วนอีกฝ่ายก็อาจจะเล่นสนุกไปวันๆ energy จะสามารถสลับกันได้นะ มันก็ต้องคิดแหละว่าจะเดินต่อหรือจะปรับยังไง แต่ตอนนี้ขอโฟกัสที่ตัวเราก่อน ขอใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของความสุขก่อน เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วย ช่วงนี้มีสังคมมีเพื่อน จะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักเป็นหลัก สุดท้ายแล้วก็ถามว่าจะปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆไหม ก็ไม่นะ มันก็ต้องตัดสินใจในสักวัน แต่มีความรู้สึกว่าที่แน่ๆคือเคารพตัวเอง จะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นแค่ตัวเลือกของใคร เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานของความสุข ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่เคารพตัวเองมากขึ้น ยึดหัวใจตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ให้เกียรติตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในช่วงเดือนมีนา ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี happy แล้วก็มีเส้นทางเลือกที่เรามีความสุขตลอดไป สาธุ